สวัสดีค่ะ ก็จะมาแนะนำท่าออกกำลังกายสำหรับสาวๆนะคะ ก็เราจะข้ามการ warm up ไปเลยนะคะ ก็จะมาแนะนำสำหรับ 3 ท่าด้วยกันนะคะ ก็มี squat แบบมีอุปกรณ์นะคะ แล้วก็ การ plank นะคะ แล้วก็การ cardio ก็คือการวิ่งนะคะ ท่าแรกที่จะแนะนำในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นท่า squat แบบมีอุปกรณ์นะคะ เพื่อนๆก็ดูได้จากในคลิปตัวอย่างนี้เลยนะคะ น้ำหนักของอุปกรณ์สำหรับมือใหม่นะคะ อาจจะยังไม่ต้องใช้เพราะว่า ตัวเหล็กนะคะ ตัวเหล็กนะคะ ก็มีน้ำหนักอยู่ที่สตาร์ทที่ 10 กิโล ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะลองดูอุปกรณ์ตัวนี้นะคะ อาจจะยังสำหรับมือใหม่อาจจะยังไม่ต้องใส่น้ำหนักนะคะ ยังไม่ต้องใส่น้ำหนักก็ได้ แต่ว่าเจ้าของช่องเนี่ยก็คือผ่านการ ทดสอบแล้วก็เล่นมาสักระยะหนึ่งแล้วก็เพิ่มเป็น 10 นะคะ จากครั้งแรกเลยก็เป็นแค่แกนเหล็กธรรมดา ยังไม่เพิ่มอุปกรณ์ใดๆนะคะ ยังไม่ใส่น้ำหนัก แล้วก็ปรับมาเป็น 5 แล้วก็มาเป็น 10 ค่ะ 20 ก็เคยลองค่ะ แต่ว่าขายังสั่นอยู่นะคะ เราไม่ต้องไปโหมหนักนะคะ แล้วก็ท่านี้ก็จะได้ก้นต้นขา แล้วก็หน้าท้องนะคะสำหรับสาวๆที่ผ่านการ Squat มา ค่อนข้างจะชำนาญแล้วนะคะ ก็สามารถมาเล่นอุปกรณ์ตัวนี้ได้นะคะ สำหรับท่าต่อไปนะคะ ท่าต่อไป ก็จะมาที่ท่า plank ท่านี้จะเป็นแกนกลางลำตัวนะคะ เพื่อนๆ แกนกลางลำตัวจะได้หมดเลยนะคะ สาวๆที่อยากจะโฟกัสหน้าท้อง ก็สามารถที่จะ ได้ความแข็งแรงของบริเวณท่อนกลางทั้งหมดเลยนะคะ แกนกลางลำตัวหลังแล้วก็หน้าท้องเนี่ยคือได้หมดโดนหมดเลยนะคะ อย่างน้อยๆมือใหม่อาจจะเริ่มมือใหม่เลยจริงๆเนี่ย นะคะ ถ้าอยากลองจริงๆนะคะ ก็ลองสัก 15 วิ แล้วก็ค่อยๆปรับขึ้นเรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดคนที่เขาชำนาญแล้วเนี่ยเขาก็จะใช้เวลาประมาณ 2 ถึง 3 ถึง 4 หรือบางคนก็มากกว่านั้นนะคะ แต่ว่าเราจะได้แกนกลางลำตัวเลยแหละท่าเนี้ยได้เลยนะคะ ได้เห็นๆเลยนะ แผงซิกแพคมาแน่นอน ในขณะที่เรา plank เนี่ยให้เราเกร็งหน้าท้องไปด้วยนะคะ แล้วก็ขมิบก้นไปด้วย ก็จะได้ทั้งหมดเลยนะคะ ต่อไปก็จะมาแนะนำท่าสุดท้าย โดยปกติแล้วเนี่ยเจ้าของช่องเนี่ยจะเป็นคนที่ weight training ก่อน คือไปออกแรงหนักๆก่อนในเวลาสั้นๆ แล้วถึงจะมา cardio นะคะ cardio ก็มีหลายรูปแบบด้วยกันเป็นการทำต่อเนื่องนะคะ เป็นการทำต่อเนื่อง แต่เจ้าของช่องเลือกที่จะวิ่งนะคะ เลือกที่จะวิ่ง เพราะว่า ก็แล้วแต่ความถนัดมันไม่มีเหตุผล การ cardio เราจะเลือกอุปกรณ์ตัวไหนก็ได้ เล่นแบบไหนก็ได้เทคนิคแบบไหนก็ได้ที่เป็นหมวดหมู่ของ cardio ไม่ได้จำเป็นว่าเราต้องมาวิ่งเราจะ วิ่งเปลี่ยนจากวิ่งเป็นเดิน แต่เดินยาวนานขึ้นก็ได้นะคะ การ cardio เนี่ยหลักๆเลยได้หัวใจนะคะ ได้หัวใจเมื่อร่างกายเรา weight มากๆเนี่ยร่างกายเราโตแล้วนะคะ หัวใจเรายังเล็กอยู่ เพราะว่า weight training มันจะได้กล้ามเนื้อ แต่ cardio เนี่ยจะได้หัวใจ หัวใจโตขึ้นสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกายขึ้นนะคะ ได้คล่องได้ชำนาญขึ้นได้สะดวกขึ้น เพราะฉะนั้น weight training เสร็จแล้วเราก็ต้อง cardio ไปด้วย เจ้าของช่องเลือกที่จะ cardio เป็นขั้นตอนสุดท้าย เพราะว่ามันจะได้ไม่ตัดกำลังนะคะสำหรับการ cardio สาวๆก็เลือกได้หมดเลยในหมวดของ cardio จะเลือกเป็นแบบไหนก็เลือกได้เลยนะคะ แต่คลิปนี้เจ้าของช่องเลือกที่จะใช้วิธีวิ่งนะคะ เราจะเดินขึ้นบันไดสำหรับอุปกรณ์เครื่องเล่นในยิมก็จะมีหลากหลายเลยนะคะ ก็ไปลองดูกันได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ weight training เนี่ยมันจะได้กล้ามเนื้อ แต่การ cardio เนี่ยจะทำให้หัวใจเราโตขึ้น ร่างกายข้างนอกเราโตนะคะ กล้ามเรามัดใหญ่แต่หัวใจเราเล็กนิดเดียวเนี่ยนะมันไม่ balance สมดุลด้านในนะคะ การสูบฉีดการเต้นของหัวใจกับร่างกายเนี่ยการฟอกเลือดการสูบฉีดให้เลือดไปเลี้ยงทั่วร่างกายเนี่ยมันจะไม่สะดวกไม่ไหลลื่นเพราะฉะนั้นร่างกายโตขึ้นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ขึ้น หัวใจก็ต้องโตขึ้นแล้วก็ได้การ burn ด้วยนะคะ ก็ถ้าสำหรับเจ้าของช่องก็อยากจะแนะนำว่า weight training ก่อนแล้วค่อยไป cardio เราจะได้ไม่เหนื่อยนะคะ ถ้ายังไงใครๆที่เข้ามาชมคลิปสั้นนี้นะคะ ก็อยากถ้าเป็นประโยชน์ก็อยากให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เจ้าของช่องด้วยนะคะ จะได้นำสิ่งดีๆมาแบ่งปันกันนะคะ วันนี้ก็จะขอลาไปก่อนขอบคุณค่ะ